สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมีรายงานข่าวว่ารัสเซียนั้นมีแผนพูดคุยหารือกับบรรดาประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เกี่ยวกับการหันไปใช้สกุลเงินท้องถิ่นในการทำธุรกรรมการค้าระหว่างกัน จากคำแถลงของกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนั้นเนี่ยครับมีขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอกว่าความเคลื่อนไหวนี้เป็นส่วนหนึ่งในความพยายามของรัสเซียที่กำลังผลักดันให้ละทิ้งดอลลาร์สหรัฐและยูโรสำหรับการชำระหนี้ทางธุรกิจ ท่ามกลางมาตรการการคว่ำบาตรของตะวันตกที่กำหนดเล่นงานรัสเซียมูลค่าการค้าระหว่างรัสเซียกับประเทศต่างๆในสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนลดลง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อแก้ไขปรับปรุงสถานการณ์ดังกล่าวรัสเซียกำลังดำเนินการปรึกษาหารือเกี่ยวกับการใช้สกุลเงินระดับชาติในการชำระหนี้ทางการค้าร่วมกันระหว่างกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียได้มีการระบุเรื่องนี้ในถ้อยแถลงก่อนที่ทางด้านเซอร์เกย์ลาฟรอฟจะเดินทางเยือนกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียเพื่อที่จะเข้าประชุมอาเซียนนะครับอาเซียนก็คือสมาคมการเมืองและเศรษฐกิจของบรูไนกัมพูชาอินโดนีเซียลาวมาเลเซียเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์และไทย รวมถึงเวียดนามในขณะที่เซอร์เกย์ลาฟรอฟนั้นเดินทางเยือนจาการ์ตาในสัปดาห์นี้เพื่อประชุมความร่วมมือกับบรรดารัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนโดยมีเป้าหมายหล่อหลอมความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ถูกตะวันตกและพันธมิตรกำหนดมาตรการการคว่ำบาตรตอบโต้ปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนทางด้านรัสเซียและบรรดาชาติกำลังพัฒนาได้มีการดำเนินการยกระดับความพยายามเข้มข้นขึ้นในการลดการใช้ระบบเงินดอลลาร์สหรัฐแล้วก็พยายามที่จะใช้เงินท้องถิ่นในการที่จะใช้แทนดอลลาร์สหรัฐและเงินยูโรในการชำระหนี้การค้าระหว่างกัน แนวโน้มนี้ได้รับการสนับสนุนจากบรรดาประเทศกลุ่มบริกกลุ่มเศรษฐกิจที่ประกอบด้วยบราซิลรัสเซียอินเดียจีนและแอฟริกาใต้เช่นเดียวกับประเทศอื่นๆที่แสดงความประสงค์จะเข้าร่วมกลุ่มบริกทั้งนี้ในบรรดาสกุลเงินที่ถูกนำมาใช้แทนดอลลาร์อย่างกว้างขวางคือเงินรูเบิลของรัสเซียรวมถึงเงินหยวนของจีนและเงินเดอร์แฮมของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ความเคลื่อนไหวนี้น่าสนใจนะครับว่าชาติต่างๆในอาเซียนนั้นเนี่ยจะดำเนินการค้าขายกับรัสเซียในอนาคตนั้นโดยการใช้เงินรูเบิลหรือว่าเงินหยวนแทนการใช้เงินดอลลาร์สหรัฐและก็เงินยุโรปหรือไม่การประชุมนั้นเนี่ยครับก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ทางด้านฝากฝั่งของรัสเซียนั้นต้องการให้มีการดำเนินการแบบนั้นแต่ว่าต้องรอดูว่าทางด้านอาเซียนนั้นจะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะครับในการที่จะเทดอลลาร์เพื่อค้าขายด้วยสกุลเงินท้องถิ่นแทนซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในอาเซียนเองนั้นก็มีการเชื่อมต่อระบบการเงินเข้าด้วยกันอยู่บ้างแล้วนะครับแล้วก็มีหลายชาติเริ่มที่จะละทิ้งการใช้เงินดอลลาร์แล้วก็มาใช้เงินหยวนในการทำมาค้าขายกับจีนอยู่บ้างรวมถึงประเทศไทยเองการทำมาค้าขายกับจีนนั้นก็เริ่มที่จะใช้เงินหยวนเช่นเดียวกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจที่ช่องTHA Internewsนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ